ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่าทำไมหลายคนถึงยกย่องชาบูเกมนี้กัน และรวมไปถึงคนที่ไม่ค่อยชอบเกมนี้ด้วย เกมนี้มันเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ใช่ เกมนี้มันเต็มไปด้วยความใส่ใจ yes แต่อะไรกันที่ทำให้กูเนี่ยมองว่าเกมนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ใช่แค่กูอยากจะเห็นต่าง แต่มันคือ taste ในการเล่นเกมของกูเองต่างหาก ผม hadiwa จะมาเล่า review บ่นอวยให้พวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้ ในสไตล์ของกูเอง หากใครไม่ชอบเรื่องของมึง หากคำหยาบเยอะไป เรื่องของกู เกมที่หลายคนอวยนักอวยหนาว่าเกมนี้มันยอดเยี่ยมในมุมของกูจะเป็นยังไง นี่คือ hadiwa The Dark Script Intro มา มึงจะได้รับบทเป็นแกรอลผู้ที่มีฉายาว่า Butcher of Blaviken คืออะไร กูไม่รู้ อย่าถามซิริคือเด็กสาวที่แกรอลเลี้ยงดูมาตั้งแต่อย่างน้อย อาจจะใช้คำว่าลูกสาวเลยก็ว่าได้ แต่นางนั้นได้หายตัวไป และก็รวมไปถึงเยนนิเฟอร์ ที่เป็นดังเมียของแกรอลก็ได้หายตัวไปเช่นกัน แกรอลจะต้องออกตามหาผู้หญิงสองคนนี้ และจะต้องสืบว่าต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากอะไรกันแน่ แกรอลจะต้องผ่านอุปสรรคนานาจิตตังไปให้จงได้ บอกเลยว่า lore ของเกมนี้กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น เยนมาจากไหน แกรอลแม่งผ่านอะไรมาบ้างซิริมาได้ยังไง รู้แต่ว่าแกรอลแม่งสำส่อน เอาไปทั่วเลยนะมึงอะเอ้ยมึงเลือกที่จะเอาเองหรือเปล่า อ้าวไอสัตว์กู man in culture พระเอกที่เก่งและไร้ความกลัว แบบนี้แหละที่กูต้องการเลย คือโลกของเกมนี้มันจะมีพวกผีสางนางไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะให้อารมณ์แบบผีตายโหงในประเทศไทยอะแกรอลแม่งไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย แถมคุยได้ด้วย และที่ถูกใจที่สุดคือฆ่าได้ด้วย มาอยู่ไทยมึงรวยแน่ คือสมมุติว่าถ้ากูทำอะไรผีได้เหมือนแกรอลนะ กูจะตบผีแม่งเรียงตัวเลยไอสัตว์ อืม ที่นี่อาจจะมีวิญญาณร้ายสร้อยคอของฉันสั่นไม่หยุดเลย แฮ่แฮ่เฮียอะไรไอสัตว์ มึงรู้ไหมเนี่ยว่ามึงทำชาวบ้านเขาเดือดร้อน และเดือดร้อนกูต้องตัดต่อมึงเพิ่มอีกเนี่ยไอสัตว์ ไปเกิดใหม่ไปมึงอะ ในส่วนของเนื้อเรื่องผมชอบในส่วนนี้ที่สุดละ ทางเลือกที่มันมีให้เราเลือกแต่ละ choice อ่ะ มันไม่ได้มีค่ามากำหนดว่าดีหรือเหี้ย ซึ่งกูเกลียดอะไรที่มันเป็นแบบนั้นมาก ไอ้กูต้องทำดีเพื่อเอาแต้มเอา good ending เกมบางเกมแม่งชอบกำหนดว่าไอ้สิ่งที่เราทำแม่งเป็นสิ่งที่ดี แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ดีก็ได้ไง และทุกการตัดสินใจของเราแม่งออกผลต่างกันด้วยนะ แม่งเป็นอะไรที่โคตรบ้าเลยอะและทุก quest แม่งมี lore ของมันเสมอ อย่างน้อยมันต้องมีเรื่องเล่าอ่ะ ขนาด quest โง่ๆหาทางเข้าบ้านไปเอากระทะให้ยายคนเนี้ยแม่งยังมี backstory เลย คือถ้าเป็นเกมอื่นแม่งก็คงแค่หลานไปเอากระทะให้ยายหน่อยสิลูก อ๋อได้เลยครับ เอาให้ยายจบ quest แต่เกมเชี่ยนี่แม่งจะเล่นใหญ่ เฮ้ยทำไมมันถึงมีศพในบ้านกันนะ เพิ่งตายได้ไม่กี่วัน แล้วทำไมกระทะนี้มันถึงมีรอยเลือดกันนะ
เจอกระทะยายอย่างหลานเลย
เจอแล้วครับยาย แต่กระทะของยายนั้นถูกใช้เป็นอาวุธเพื่อทำการฆาตกรรมชายคนนี้
มันมีคนตายในนั้นด้วยล่ะหลาน
ผมต้องสืบหาต้นตอว่าใครเป็นคนขโมยกระทะของยายมา และใครเป็นคนฆาตกรรม
พอแล้วไอ้เหี้ย
คือมึงเล่นใหญ่เกิน กูลองจินตนาการดูว่าสมมติว่ากูเป็น dev อะเอาไอเดียอย่างเงี้ยไปเสนอ ซี อี โอ อะพี่ครับผมอยากได้ quest รองที่มีเนื้อเรื่องของมัน มี backstory และมีผลที่ตามมาด้วยครับ และก็จะมีจุดเชื่อมโยงไปถึงจุดจบด้วยครับ และแถมมีความเป็นไปในโลกของเกม
ไปไอสัตว์มึงไปเซ็นใบลาออก
แต่ด้วยดีไซน์อย่างนี้มันก็ตามมาด้วยข้อเสียสำหรับกูจริงๆ นั่นคือกูขี้เกียจอ่านซับเยอะๆ คือ quest เกมนี้แม่งก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะ และทุก quest แม่งเสือกมีตัวเลือกแล้วก็มี backstory ของแม่งอีก คือหลังจากกูเล่นจบกูก็ไม่อยากกลับมาเล่นแล้วอ่ะ เพราะกูคิดว่ากูต้องกดข้าม dialogue จนเมื่อยแน่ และคิดว่าน่าจะได้กดข้ามมากกว่ากดปุ่มโจมตีไอ้สัตว์ และประเด็นคือคำศัพท์ที่มันใช้ในเกมนี้แม่งแปลยากอยู่พอสมควร แต่ยังดีใช่ไหมมันมี mod ภาษาไทย แต่ลง mod ภาษาไทยแม่งก็ทำเกม crash อีกโอ้ เกมนี้มันใช้เวลาบิวอัพเหมือนซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอะคือมันมีหลาย moment ที่กูตาปลือจะหลับแล้ว คือมันคุยกันโคตรเยอะ น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมอะคำถามคือมันจำเป็นต้องอัดข้อมูลมาให้กับผู้เล่นเยอะขนาดนี้ป่าวะ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่ามันอัดมาขนาดเนี้ย เพราะว่ามันจะไปขยี้ตอนท้ายไง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดอยู่ แต่มันใช่เรื่องเหรอว่าที่กูต้องฝืนเล่นในช่วงแรกๆเนี่ย กว่าจะมีตอน peak ได้ กว่าจะมีตอนที่ทำให้เลือดสูบฉีดได้ กูจะหลับไอ้เหี้ย
พี่แล้วถ้าเกิดว่าไม่เล่นภาคอื่นมาแล้วจะรู้เรื่องไหม
ก็กึ่งกึ่งรู้กึ่งกึ่งไม่รู้อ่ะ เพราะว่าบางบทพูดมันก็มีแบบย้อนให้ฟังว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง อารมณ์ประมาณว่า เธอจำวันนั้นได้ไหม วันที่เราเอากันตรงระเบียงจิเบ้ยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดได้เล่นเองตั้งแต่ภาคแรกเสพ lore มาอย่างเงี้ยจะฟินมาก
งั้นทำไมพี่ไม่เล่นตั้งแต่ภาคแรกล่ะ
คุยมาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้าง หลังจากอัปเดต Next Gen บอกเลยว่าเกมนี้แม่งเป็นสมัยนี้ชัดๆเลยอะแต่ความสวยงามมาพร้อมกับราคาที่โคตรแพง กูลองปรับสุดทุกอย่างบวก Ray Tracing Ultra โอ้พระเจ้า ยัง run ไม่ถึง หกสิบ เฟรมเลยแบบ Full เอช ดี ด้วยนะ การ์ดจอกูเป็นการ์ดจอระดับกลางไปแล้วเหรอวะ ลูกพ่อถึงพ่อจะว่าลูกก็อยู่กับพ่อไปนานๆก่อนนะ เทคโนโลยี Ray Tracing มันสวยก็จริงนะ แต่แม่งเป็นเทคโนโลยีที่กูไม่ชอบเลย นอกจากจะเพิ่มงานให้กับ dev กูให้ปวดหัว แม่งก็ทำให้กูเหล่าผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูปรับสุดไม่ได้ว่ะ แบบนี้มันก็ไม่เต็มอรรถรสดิวะ กูขอบอกไว้ก่อนว่าเกมทุกเกมที่กูเล่นเนี่ยไม่อยากเปิด Ray Tracing อยู่แล้ว แดกสเปคไม่พอแถมพาปัญหามาให้กับเกมอีก มาพูดถึง gameplay ของเกมนี้ ที่มันก็ไม่ได้ดึงดูดให้กูอยากเล่นต่ออะไรขนาดนั้น ระบบ combat ของเกมนี้มันจะให้อารมณ์แบบ Assassin's Creed ยุคเก่าพอสมควร แต่ยากกว่าและแน่นอนดีกว่า และพูดตรงๆเลยระบบ combat ของเกมนี้ไม่ได้ให้ความเร้าใจอะไรขนาดนั้นเลย มันอยู่ที่ขั้นเฉยๆอ่ะ การโจมตีของเราจะมีแค่ สอง อย่าง ไม่มีกด combo ไม่มีกดเว้นจังหวะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย กดฟันหนักฟันเบาแค่นั้น อาจจะมี up skill เพื่อมีท่าพิเศษนิดหน่อย แต่ที่ซับซ้อนก็คือเวทมนต์ของเรา ถ้าเกิดมึงไม่ชินว่าสัญลักษณ์นี้มันทำอะไรได้ มึงต้องใช้เวลาปรับตัวสักพัก และศัตรูเกมนี้ก็จะแพ้ทางเวทแตกต่างกันไป แต่ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก แต่ขอชมอย่างหนึ่งศัตรูเกมนี้มีหลากหลายมาก มันดูไม่ซ้ำซากอ่ะ อย่างสุดยอดเกม God of War เงี้ยแม่ง reuse มอนโคตรบ่อยเลย กูบ่นข้ามเกมเหรอวะเนี่ย และเกมนี้มีระบบ อาร์ พี จี ที่เมื่อมึง level up ก็จะได้ skill point มา แต่ skill point ก็ได้มาจาก Place of Power ได้เหมือนกัน และการฆ่ามอนของเกมนี้คือแม่งได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรน้อยเลย ต้องไปทำ quest อะตอบโจทย์กว่า แต่ก็นะน่าเบื่อชิบหายเลย บาง quest พูดกันอย่างเดียวเลย คือเขาออกแบบมาอย่างเงี้ยเหมือนเขามัดมือชกมึงอะมึงต้องไปเล่น quest เสริมนะ กูตั้งใจเขียนมาขนาดนี้ กูใส่อะไรให้มึงเยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากครับพี่ ทีหลังไม่ต้องนะครับ คือมันก็ดีไซน์ออกมาดี ดีจนกูปวดหัวเลยเนี่ยทางเลือกยากๆที่กูต้องตัดสินใจเนี่ยบางทีแม่งให้เราคิดได้บางทีแม่งจำกัดเวลาระบบไอเทมถ้ามึงเล่นครั้งแรกนี่กูบอกเลยว่ามึงต้องงงมากแน่ๆมีสมุนไพรมีนู่นนี่นั่นมีขยะให้เก็บเต็มไปหมดกูแนะนำว่ามึงเก็บมาให้หมดแหละเพราะว่าขยะบางชิ้นแม่งเอาไปหลอมเป็นวัตถุดิบได้อีกหรือมึงไม่ต้องเอาไปหลอมอะไรเลยมึงเอาไปขายอย่างเดียวก็ได้เพราะพวกอาวุธหรือชุดเกราะเงี้ยเราสามารถหาซื้อได้ไม่ต้องพึ่งเอาจากการ craft อย่างเดียวของที่เรา craft เองได้ก็เป็นพวกระเบิดยาปรุงน้ำมันเคลือบดาบอะไรประมาณนี้ขอพูดถึง map เกมนี้แป๊บหนึ่งมึงใหญ่ มึง ถึงแม้ว่ามันจะแบ่งเป็นโซนๆก็เถอะแต่คือบางที่แม่งใหญ่แบบใหญ่อะมันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบเกมนี้แต่สำหรับกูกูขี้เกียจมานั่งฟังพวกแม่งพูดกันแล้วเนี่ยไอ้ควย ผมเข้าใจถึงความยอดเยี่ยมของเกมนี้นะแต่แค่มันไม่เข้าจริตในการเล่นเกมของกูแค่นั้นเองและอย่าหาว่า
ไอ้มึงเล่นแค่แป๊บเดียวอะดิมึงเล่นจบปะเปล่า
จบครับเดี๋ยวรอ end credit เลยว่ากูจบแบบไหนแต่การเล่นเกมนี้แม่งเป็นอะไรที่ฝืนใจกูมาก
ไอ้แล้วทำไมพี่ไม่เลิกล่ะจะฝืนทำไม
มันสายไปแล้วไงคือใจกูมันก็บอกว่าให้เล่นต่อเพราะว่ามันอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อแต่โดยรวมคือมันเป็นซีรีส์ที่บันเทิงเรื่องหนึ่งเลยแต่กูอยากเล่นเกมอ่ะไม่ได้อยากดูซีรีส์อ่ะมึงเข้าใจปะแม่งคุยกันทั้งเกมและคลิปนี้ควรจะยอดวิวเยอะๆด้วยเพราะกูฝืนตัวเองใช่ไหมแม่งยิ่งกว่าชื่อฝูอีกคะแนนของ The Witcher สาม พูดคุย Edition B plus
พี่ยังไม่ได้พูดถึง expansion อีกสองตัวเลยแล้วก็ New Game Plus ด้วยไม่เล่นไล่สัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
เอาดาบมาให้ใครอ่ะ อย่าบอก กูว่าใช่ โอ้ยน้องยังรอดเว้ยน้องยังรอดไอ้เหี้ยไอสัตว์เดฟทำใจกูตกไปถึงตาตุ่ม
Let's try it out then.